ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ สามีน้ำหวานโผล่ตอบคอมเมนต์จะขึ้นไหนก็คิดเอง ตอบคอมเมนต์แบบไม่ไว้หน้า เป็นที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์ระหว่างดรณัฐวุฒิมาแก้วกับน้ำหวานลักษณภัคหรือที่รู้จักกันในนามน้ำหวานเดอะเฟสหลังมีการโพสต์สตอรี่ไอจีว่ามีปัญหาครอบครัวบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตของพวกเขา จนทางด้านสามีถึงกับบอกว่า คุณคือคนนอกแล้วอย่ามายุ่งกับชีวิตผม ขอร้อง ผมกำลังเริ่มต้นใหม่เมื่อเข้าไปในอินสตาแกรมของสามีพบว่ามีการโพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความถึงเหตุการณ์ที่ต้องเจอ ระบุว่าเป็นสองสัปดาห์ที่เหนื่อยที่สุดในชีวิต จนมาวันนี้แค่คิดให้น้อยลง แล้วปลงซะ การจะให้เกียรติสถานที่ด้วยการใส่สูทร้อนๆเสื้อเชิ้ตที่ไม่ใช่ตัวของตัวเอง หรือจะไปใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแบบที่ชอบมันคงไม่สำคัญ เท่ากับสิ่งที่ต้องทำ แฮชแท็ก life แฮชแท็ก happy แฮชแท็ก clear แฮชแท็ก move on แฮชแท็กโล่ง แฮชแท็กว่างเปล่า ก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า พี่คะไปดู ไอ จี Story น้ำหวานคืนนี้สิคะ เห็นชัดๆว่าไปที่เดียวกับไฮโซแชมป์เลยค่ะ ที่ตรงกับวันที่มีกระแสรูปภาพสตอรี่ของน้ำหวานและไฮโซแชมป์ตรงกัน แต่ทางด้านสามีเพิ่งออกมาตอบคอมเมนต์ที่ร้อนแรงว่า ขึ้นสวรรค์หรือขึ้นต้นงิ้วก็ให้เขาคิดเองครับ ผมชิวๆพร้อมทั้งเพื่อนพ้องและชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก